เริ่มเลยแล้วกันนะคะ
ครับผม
ก็ทางพวกพี่นะคะ ก็
ก็ไม่ต้องร้องไห้
ไม่รู้จะพูดอะไร
น่ารักอ่ะ
รักมาก
รักมาก
เฮ้ยส่งส่งเขาได้นะ
ไม่อยากให้ไปจริงๆแล้วนะ แต่ว่าคนเรามันก็ต้องมีหนทางของตัวเอง เพื่อความก้าวหน้าของแต่ละคนนะคะ ในเมื่อน้องตัดสินใจแล้วที่จะไปเดินทางของตัวเองนะคะ พวกพี่ก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรก็ขอสนับสนุนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าก้างไปแล้วเอ่อไม่ได้ดังใจหวังนะคะ
กลับมาได้
ไม่ใช่เออ
ไม่ ไม่
ไม่ดี
ได้แล้ว ทำไม่ได้แล้ว
พี่มีอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ที่สำรองให้กับกั้งนะคะ คือโรงงาน
คนขับรถ
โรงงานน้ำแข็ง
โรงงานน้ำแข็ง ของพี่
เย็นหน่อย เย็นหน่อยแต่สบายใจดี
ยังขาด ยังขาดพนักงานขับซาเล้งอยู่หนึ่งตำแหน่ง
เย็นหน่อย เย็นหน่อย ที่บ้านก็มีพนักงานโบกรถ ได้ได้บ้านพี่ก็มีกิจการ
มาสมัครงานบ้านพี่ได้นะคะ พี่ยินดีต้อนรับน้องกั้งเพราะว่ากั้งเขาเป็นเด็กที่ทำงานดีเอออดทน
อึด อดทน
ใช้อะไรกั้งทำหมดนะคะ
ชอบความเย็น
ไม่ว่า จะแบกของของข้อมูลเออ
บางเรื่องเว้ยอึดอะ
ห้านาที
นี่ฉันวิชาการอยู่เว้ย โอเค พี่ก็มีของเล็กๆน้อยๆ ที่คิดว่ากั้งน่าจะชอบ ชอบมาก
แกะเลย เปิดดูเลยนะ
อ่าอยากจะให้แกะดูเลยดีไหมก็อันนี้ก็จะเป็นของพี่ อาร์ เอ็ม ก็คือพี่ อาร์ เอ็ม ผู้หญิง
ไม่มีพี่ไอผู้ชาย
เข้าใจใช่ไหม
โอเคเข้าใจครับ
โอเคพี่ อาร์ เอ็ม ผู้หญิง
อ่ะโอเคเข้าใจเป็นว่าเข้าใจ
สายตา
มันเป็นว่าเข้าใจ
อาร์ เอ็ม หญิง
อาร์ เอ็มหญิง
อาร์ เอ็ม บีเค เค หญิง
นิดเน้นนิดหนึ่งนะคะ
นี่บี เค เค ด้วยค่ะ อาร์ เอ็ม บี เค เค only หญิง
ไม่รับ อาร์โอ อาร์ โอ ป่ะ
ไม่รับอาร์โออาร์เอ็ม
ไม่นับไม่นับไม่นับอาร์ เอ็ม อาร์เอ็ม
บีเค เค หญิง
หญิงหญิง
โอเค
ระบุชื่อเลยดีกว่าไหม
ก็มีพี่แพท พี่แพท รู้จักไหมคะ พี่แพท พี่แพทนะ พี่แพท
แพตตี้ค่ะแพตตี้
เพราะคนอื่นเขาเข้าใจว่าเป็นพี่เปิ้ล อืมเออเผื่อไปทำอะไรผิดนี่ก็จะบอกพี่เปิ้ล
จริงเหรอนี่แหละ
พี่เปิ้ล พี่เปิ้ล
นี่แหละ
อะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ใช่ อันนี้พี่ พี่แพตตี้นะคะ
แพตตี้
อันนี้พี่เปิ้ล ไม่ใช่พี่เปิ้ลปี้นะคะ
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลเฉย
พี่เปิ้ลนะคะ ส่วนคนนั้นแอปเปิ้ลนะคะที่สายงานเราจะมีสองเปิ้ล
แอปเปิล แอปเปิล
อาจจะงงกันนิดนึง พอดีวันนี้มีหน้าตาแปลกๆมา ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อาร์ เอ็ม จะหยิ่งเลิศเชิดอยู่ข้างบน ไม่ค่อยได้ลงไปที่ไหนนะคะ ก็ถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้นะคะ น้องมาจากไหนคะ
ถอดถอดออกเลย
อ่าธุรกิจสาขาครับชั้นสิบสองครับ
ยุ่งอะไรด้วย ถามใคร
มาไงคะ
พี่ถามใครคะ
กินสาขา ดูงานกันหรือเปล่า
อยู่กันในหัวใช่ป่ะในหัวเนอะ
อ๋ออยู่กันในหัว
ไม่ไม่ต้องน้องเขาพูดเป็น
อยู่กันในหัว
ง่วง
ให้ให้แนะนำตัว
ธุรกิจธุรกิจ
ว่า สวยอะ
อยากรู้ อยากรู้จัก
อยากรู้จัก
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครคบ
จะได้รู้จักคนเยอะ
พวกไอไม่ค่อยมีใครคบ
อยู่ชั้นสิบสองเหรอคะ
อยู่ชั้นสิบสองเหรอคะ
มันมีหลายสีอะ
ค่ะชื่ออะไรนะคะ
ปาล์ม
จ๋า
ปาล์ม
ยุ่งอีกแล้ว
ปาล์มรู้จักเหรอ
ชื่อจ๋าชื่อจ๋า
จัก จักด้วยเหรอ
ถามน้องเขาอยู่นิ่งๆ น้องจ๋าแล้วน้คะ
รู้กันติดปะ ก็จะไปประมาณเดือนละครั้งค่ะ
เอ๋ค่ะ
น้องเออยู่สายงานอะไรคะ
พี่เก๋มาที่แล้วจริงเหรอเคยเจอตอนน้ำท่วมพี่เก๋ขายสี่
อยู่สายงานธุรกิจขนาดใหญ่ใช่ใช่
พี่ต้อยพี่ต่อย
ห้า สี่ห้าอ๋อ
พี่ต่อย
ไม่ไม่ใช่
ลูกน้องพี่ต่อย
นะคะ
ลูกน้องพี่ก๊อฟ
เอาเอาแบบนี้ใช่ป่ะคือยังไงก็ไม่เปลี่ยนใช่ไหมแต่จะรู้ออกแล้วจริงเหรอ
อ๋อ แต่แต่แต่ แต่ออกแล้ว
ออกแล้วเป็น
ทำไมมีแต่คนลาออกทำไมไม่บอกพี่ก่อนพี่จะได้ซื้อของมาด้วย
เออพี่ยังไม่ได้เตรียมมาให้ครบก่อน
ลูกน้องพี่นรินทร์
ไม่ได้ถาม
อย่าเพิ่งยังไม่ถึงคิว
ยังยังยัง
ยังยังยังเวียนทางนี้
ยังยัง
เท่าไหร่
ก็ไม่เป็นไรลาออกแล้วยังไงเราก็มาจอยกันได้นะคะก็พี่น้องสามัคคีด้วยกันโอเค
สามร้อย เอาไม่เกินสามร้อยใจกว้างอะไรสีได้
ไอ้นี่ต๊อดรู้แล้วอันนั้นน้องวิกกี้นะคะนี่แอปเปิลอันนั้นน้องมิ้นนะคะ
น้องมิ้น ความเสี่ยงครับความเสี่ยง
บริหารความเสี่ยง
ใช่
ยุ่งอีกแล้ว
ความเสี่ยงสูง
ยุ่งอีกแล้ว
เป็นอะไรกับเขาอ่ะ
ความเสี่ยงสูง
เขามีป่า
แล้วคนนี้ใครอะคะ
อุ้มค่ะ อยู่กองกับ
ลาออกแล้วเหมือนกัน
ออกแล้ว
เดี๋ยวคนลาออกแล้ว
เออเนาะ
คนออกเยอะคนอยู่เยอะ
เออว่ะ
เออว่ะคนอยู่อ่ะน้อยว่ะ
และนี่น้องปอนและนี่อีกคนหนึ่ง
ลูกน้องพี่นรินทร์ค่ะโชว์ตัว
ยืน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 
พี่เมื่อกี้ก็บอก ไปไปอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้ ลูกน้องพี่นรินทร์ลาออกอีกเหมือนกันนะคะทำไมมีแต่คนลาออกก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่
ใส่ตรงนี้ก็ได้พี่แบบว่าไกลๆก็ได้
อาร์ เอ็ม ทำไมยังคงอยู่
อยู่มองเองก็ได้
โอเค
กดเราคล้องตรงนี้ก็ได้
ดอยก็ เอ่อทำพิธีร่วมกันไปเลยแล้วกันนะคะโอเคก็ ดอยก็ช่วยงานพวกพี่มาเยอะเลยนะคะก็เกี่ยวกับข้อมูลอะไรต่างๆเมื่อกี้พูดคนเดียวเลยว่ะ
แต่พวกพี่ไม่เคยกดดันดอยใช่ไหม
ทำไม อ่ะดอยเปิ้ลพูดแล้วกัน
เอาใหม่ใหม่ ที่ผ่านมาเราก็
ทำหน้า
สามร้อยนะไม่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
วันแอปบอกถ้าเจอ เนาะมีความสุขไหม
แต่แล้วโอเคเนาะ มันใส่แบบว่าคอโกอย่างเงี้ย
ไม่แบบสุกๆดิบๆเนาะ
ที่สุด
มีความสุขอ่าเห็นไหมพี่ก็รู้ว่าเข้ากันได้ดีระหว่างสายงานเรากับ
แต่เสื้อยืดใช่ ต้องใส่เป็นไปกระพริบนะ ที่
เราก็สายงานเดียวกันเนาะ
เข้ากันได้
เออเราเข้ากันได้ด้วยดีเนาะ
เขาสองพันห้าป่ะเนี่ย
เข้ากันยังอ่ะแต่ยังไม่
เออเราเข้ากันได้
พี่พี่มีกับพี่มีวอทแอปถึงกันแล้วใช่ปะใช่
นะ ก็ ใจหายใจหายน้องสองคน
มีปะวะ มีแกเคยวอทแอปถึงฉันไหม
มีอนาคตก็ถือว่า
มีแบบว่าสองห้าสองแปดนี้พี่
โอกาสคนเรามันไม่ได้มาบ่อย มีก็คว้าไว้ ส่วนนุ้ย
พี่มีหนึ่งตำแหน่งที่บ้าน
แคชเชียร์
ให้อาหารแมว
แคชเชียร์
แคชเชียร์ยังว่างอยู่ถ้าดอยไปไม่รอดมาหาพี่ได้
แคชเชียร์
โอเค
ทุกอย่างคือโทร
ไม่นัดเย็นนะเย็นตอนลอยจากอะไรน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
โทรปรึกษาอะไรพี่ได้นะคะไลน์ก็ยังไลน์มาได้ WhatsApp ก็ยังคุยกัน
เราอยู่แล้วเราทำไง
เออมาคุยกันได้
ได้นะคะ
เรา
มากิน
ไม่ใช่ว่า
สามสองพี่
ข้าวกัน
ลาออกไปแล้วจะ
เอ๋ซื้อ
เนาะ
หายกันไป
สามตัวซื้อซื้อไปใส่เอง
ก็ยังยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่
เออมากลางๆกันได้
มีมีมีไม้ไอโอแล้วนะ
ทีนี้ก็ พี่ก็อยากให้น้องก้างแกะเลยของดอยพี่ให้ไปแล้ว
เอาอันนี้นะ
ได้เลยครับ
นะคะโอเคค่ะ
สามสองศูนย์
ขอขอมอบใหม่พี่ ขอมอบพี่ก้างใหม่นิดนึง
อันนี้อะไรอ่ะ